เนี่ยเนี่ยมันจะเดินถึงอะไรเนี่ยดูดิ
หลังแตกเพี้ยน
<laughs>
อีกนิดอยู่ไหนวะ
หลังแตกกับเพื่อนหลังแตกเพื่อน
อีกนิดอยู่
อยู่ไหนแล้วกูอยู่นี่
เฮ้ยโอ้ยเฮียดูมันจับกูดิ
อุ้ย
ผมกดล้างมาแล้วนะ บ้าหรือเปล่าคิดไปเองไงโต้
เออมันโยก
วิทีมกูตายหมดแล้วนั่น เอสเกยอนฟรีจัดจังหวะนี้ยอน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 ตาตอนยอน โคตรเฟี้ยวโยเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกม รวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ .in dot th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
เฮียโรเลออนเล่นไม่เป็นเฮดีวะโรเลออนมันเหมือนไม่แรงด้วยแต่ถ้ามึงไปยืนให้มันตีสักแป๊บไม่อย่างแรงเลยใช่ไม่มีแบบช็อตปูเปียปูเปียเลยใช่
จริงปะจริงปะ
เออใช่ โอ้เรียบร้อยไอ้เหี้ย
เอามันมาย่ำใดวะ
แม่งไอ้พวกกูกดบัฟฟ้าขนาดนี้แม่งดีจริงๆว่ะ แม่งไม่มาสักคนเลยเหี้ย
จะเห็นไหม
กูไปดึงบัฟฟ้าเขาแลกกับเราเสียบัฟฟ้าไอ้เหี้ยจริงๆว่ะ
<laughs>
<laughs> ได้ยินวะ
ได้ยิน
แล้วมันโดนเด็กหน่อยด่านะ
โต้โรลออนอยู่พุ่มหน้ากูหนึ่งสองสาม เอาเหี้ยไม่ใช่โรลออนเหรอวะ เฮ้ยมึงดูมันทำตัวดิเหี้ย เหี้ยอีกนิดกูไฟว่าวได้กูเห็น เอาว่าวอีกแล้วเอา
<laughs>
<laughs>
อีกนิดครับลูกพี่ใส่ skill รัวๆได้ครับอีกนิด ตายเหี้ย
มีหลักการมีหลักการ
อย่าได้ไหม <laughs>
<laughs> เด็กหน่อยด่า
เว้ยเขาก็เรียนเกมอยู่เกมนั้นเขาเจอมันนั่นเด้เกมที่เม่เหรียญย้อนอ่ะจำได้ปะ นี่ละ
เอ้ยไม่เล่นอย่าง
เม่เหรียญย้อนไหมเกมที่เม่เหรียญย้อนอ่ะ
เออ
นี่ละมีหน้าตัวนี้ละ
สวยโดนลาดไอ้เหี้ยหรือเปล่าวะ
โอ้ยโดนอะไรตัน
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน Yorn เก็บทัน
กูตาย อืมเกือบ
<laughs> ตายอย่างมันเห็นเขาอยู่
ปัญหามันใจถึงเนาะ มีหน้ามึงก็เอาเกินเพี้ยน
เนี่ยเนี่ยมันจะเดินถึงอะไรเนี่ยดูดิ
หลังแตกเพี้ยน
<laughs>
อีกนิดอยู่ไหนวะ
หลังแตกกับเพื่อนหลังแตกเพื่อน
อีกนิดอยู่
อยู่ไหนแล้วกูอยู่นี่
เฮ้ย
เราขาสั้นเพื่อนเราตามนายไม่ทันเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรอุ้ยเหี้ย
เรายิงกันตีไปแล้วเพื่อน โอ้โหเฉียวจักรแล้เพื่อน
ว้าว เข้าจักรแล้แต่ไม่โดน
เอาอะไร มึงให้กูทำยังไง
เฮ้ยโต้มันมานาหมดโต้ ไอทีไปจับมาดิ
ได้ปะผมมาผมมาเรามาเรามา เออ
ล้าทั้งนั้น
เฮ้ยเกมเกมเกมนั้นเราเจอนายนี่หว่า
เอดี
มีหน้าคนเนี้ย สองเกมก่อนหน้าเนี้ย
อืม
นายชนะเราไปอ่ะ
เดี๋ยว
ใช่ใช่เกมที่มียอนอ่ะ
โต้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 เมียตีป่ะ
มันจีหูว่าเขากาก
<coughs>
โอ้แป๊บนึงเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอถ้าได้บอกนะกูมีฟิกเกอร์นะ
ระวังมันโดดมานะเพื่อน
โอ้ยมันโดดหาฉันเนี่ย
อุ้ยได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
โต้ยมึงตีนะ
ได้หมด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  ได้หมดได้หมด
ด้วงมาหาข้า
แทงป้อมเลย
สวยเพื่อน
อู้เหี้ย
อุ้ยตายยากเลย
สวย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  กีบเข้าโต้ตีป้อมได้
แตกแล้วแตกแล้ว
อีตามสลับไปที
มังกรเปล่า
เอาเลยพี่เอาเลย แพนด้าขึ้นนะระวังนะ
โอเคโอเค
เสียงจัดสิบังหันเคเค
เออยังเข้านี่แหละ
เสียงขึ้นโลว่ะ
อุ้ยตัวจริงก็รอ อุ้ยโอ้โหเกือบ
อุ้ยเชี่ยเกือบตายโอ้โห
<laughs> มัวแต่พูด
ย้อนมามังกรเล็กย้อนเดี๋ยว
โอเคโอเค
เดี๋ยววิ่งจะวิ่งตามทันย้อนไอที่แบบเปล่าไอหนู ไอหนุ่มที เอา
โอ้ย
ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอโต้มีอติใช่ปะเดี๋ยวรอให้เฮ้ยไฮยาเพิ่งเกิดโต้ มันมีล้างไงวะมีแล้ว
มันจะจับเราอะ
โอ้เย็ดเค โต้เอาเลยโต้
สวยครับ อุ้ย
โอ้กูตานอุ้ยเหี้ยเกิด ความตีแรงชิบหายเลยเออโต้เดี๋ยวกูไม่แน่ใจว่าเวอร์พาร์ทขั้นไหนอ่ะ มันจะเป็นสกินมีน่ากับซิปเว้ย ซึ่งมันเป็นตัวที่กูเล่นซึ่งมันสุดยอดมากเลย
<laughs>
โคตรเฟี้ยวโยเสียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
ริมซาริมซา เฮ้ยเฮีย
ระวังมาจับนะเพื่อน เฮ้ยโดดปะเนี่ย
ตุ้ม
โอ้ยนี่แรงเนี่ยโอ้โหมันมันยกเราขึ้นเลยเนี่ย
เฮ้ยลืมออกล้างพี่ผมลืม
เสียวอะ
ต้องโดนก่อนรอบหนึ่งไม่งั้นไม่รู้
หายาเล่นล่างแหละ
โอ้ตายละ
กลับก่อนกลับแป๊บกลับแป๊บ
ไอโต้บัฟฟ้าเกิดโต้ เดี๋ยวกูปิดหายาให้ห้าวีใบ สองคนก็เฟี้ยวได้งู อุ้ยเฮีย โต้ถอยโต้ ฟาร์ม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  มึงเอาบัฟฟ้าให้อีกนิดนะบาโต้ อีกนิดมาบัฟฟ้าอีกนิด อีกนิด ได้อย่างนั้นแหละ ไอ้โต้ ไอ้เหี้ยมึงเลือด
เพลงได้เมเพลงได้ละ
เขาจะบอกมึงโปรโปรอึกเอ้ยโปรถึกไอ้เหี้ย เท่ดี
เมเมเมเลียนเม
เอ้ ยเจ็บปะ พี่ต้องมันยกฉันอ่ะ เห็นบ้าฟ้า
เรียบร้อยสนใจเอาดาร์กสักตัวไหม แต่ทีมมันเยอะทีทีมึงเล่าบนให้ทีเดียวกูเอาดาร์กกับไอโต้โอ้โหเลือดไอโต้ไม่เต็มไม่ใช่จบละเอาสิทธัตถะบ๊ายบาย พี่เคลียร์คลิปกลางพี่ เฮ้ยสิทธัตถะรอดผมไม่รอดว่ะ วิธีกูตายหาตายหง ไม่ค่อยไอ้หนู พี่เดี๋ยวมึงเกิดมาเดินโซนดาร์กให้นะเดี๋ยวกูเอาดาร์กเราทำเกมต่อไม่ได้ไม่นะคนเดินหนีกูเฮียแม่งหวั่นกู โอ้ยเฮียดูมันจับกูดิ
อุ้ย
ผมกดล้างแล้วนะ ตุ้ม
โอ้โดนอาโกนี่
เอาดาร์กได้เอาดาร์กได้ จังหวะนี้ Yorn รีคอร์เลยโต้โต้เมาดาร์กโต้ไว้หน้าหี
เพลงได้เมการข้อเกม
เมาดาร์กี้เมาดาร์กี้
เมเงียบ
เนี่ย
โต้เมาดาร์กี้ดิ
ตั้งใจเล่นอยู่เดี๋ยวโดนด่า
นี่เป็นได้การข้อเกมแบบ อีสปอร์ตนั่น
เอาเฮียดาร์กี้
นั่นนะ
โต้เมียนตีปะ
เห็นเนาะ
เออเว้ยเขาก็เรียนดีจริงเว้ยใจกล้า
ไอโต้โดนดาร์กี้จับไอ้เหี้ยโต้มึงอยู่ไหนโต้ ไม่รัก
พูนบักโต้ <laughs> บักโต้ยกกลางพุ่น
มึงเอาได้เมื่อกี้มึงเอาดวงได้ปะ
บักโต้ยกกลางพุ่นเพื่อนไปหมดแล้วเพื่อน
ตายได้ใช่ นั่น
นี่นะนั่นนั่นนั่น
แม่งเกือบหล่อแล้วเมื่อกี้ Yorn อาจจะฟิลเดอร์ซันมาแล้วไม่กล้าคิวก็ได้นะเว้ยเมื่อกี้ อุ้ยนี่มันพึง ไอ้ธรณีสูบของพระพุทธเจ้านี่หว่าไอ้เหี้ย มึงมันอยู่คนเดียวยอนกูตายแล้วที
โอ้ยเขาซอยได้ทำดีละเด้อ
เดี๋ยวเขาขอดาบคีอีกอันหนึ่ง
ธรณีสูบแล้วธรณีเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเพื่อนกูชอบมากการเคลียร์คลิปเลนอะ
บางเดี๋ยวมันสิมาเล่นฉันอีกเด้มัน
กลางคลิปเข้า
ระวังเด้อระวังดวงเด้อดวงหายดวงหาย
มันอยู่ตรงกลางฉันเห็นมันอยู่
หายละล็อกซี่
เฮ้ยสิทธัตถะสู้ๆสิทธัตถะคนเราเลือกเกิดไม่ได้
บุย
เป็นไงในใจให้คนชอบโดนลุมโทรม ไอ้โต้
นักกวีกับมาฉันนี่
มาดัก ลักกี้ฮะ โอ้เฮียกูตาย
อือหือแรงจังนะ
เธอตายบ่
มาตาย
ผมไม่ได้โยนเกมนะผมแค่ไปทำ damage ผมแค่ไปรับ damage เล่นๆจนตัวผมตาย ติดรัฐะไม่โชว์แล้วว่ะ ติดรัฐะลากมาไอ้เหี้ยว่าว ไอ้โต้โยนเกมนะแค่ บ้าหรือเปล่าคิดไปเองไอ้โต้
โดนมันยก
วีทีมกูตายหมดแล้วนั่น เอ็ดเกยอนฟรีจัดจังหวะนี้ย้อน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 ใต้ตอนย้อน
โอ้ยย้อนห้อยตายแล้ว
เฮ้ยอารัมมีจับนะเว้ยระวัง
โดนเรื่องล้ำไทยเนี่ยแพนด้าตีฉันเนี่ย
กูไม่ไหวแล้วนะวันนี้
ดู
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพี้ยน โอ้โห
อู้เฮีย
<laughs>
พวกมึงมันบ้า
พวกมึงเป็นบ้า
เฮ้ยมึงดูซูเปอร์ทำตัวดิเฮีย
เออหมูล่ามาแล้ว
ไม่เป็นไรกูชนะไปเจ็ดตาติดกูน่าชนะเจ็ดตาติดอีกรอบนึงได้ แพ้ตาเดียวไม่เป็นไรหรอก เฮียยอนยอนปัดจัด เฮ้ยมีคนโดนจับ <laughs> โอ้กูตาน
เออเป็นได
โอ้ยเหรียญมันโดนพันธชงา
<laughs> ย้อนฉันมาแล้ว โอ้โหบเอ็มวีพีเสย
I will forge my own destiny.
แสนสาม